ไม่ใช่เงาเลย ไม่แกน
สวัสดีค่ะ นี่ก็ช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ วันนี้เราก็ทำรถเกี่ยวนะ ถอดอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ เอาไว้บ้านนะคะ เอาไว้ขาย ไม่เป็นอะไร เราจะเอาคุณปู่ไปทำใหม่นะคะ ที่อู่พรประภัสสร ชมใหม่เร็วๆ นี้ รอติดตามนะทุกคน ถอดปากเสร็จแล้วค่ะ ที่ให้ดู แสง ปากรถเกี่ยวถอดเสร็จแล้ว อุ้ย ลูกดาวกับเกลียวดัน เสียเบียร์จองแล้วค่ะ คอตัดลงเสร็จแล้ว ก็จะถอดท่อออก แล้วก็ถอดฝาอุ้มไว้ค่ะ ที่เหลือก็ไปอู่เลย เพชรก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นฝักข้าวโพดอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านอยู่ เพิ่งจะกลับมาได้ไม่กี่วัน ก็เป็นไข้ยังไม่หายเลยเนี่ย ทำอะไรกินอร่อยเนี่ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ต้องติดตามนะ ลองติดตาม โฉมใหม่ 2024 เฮ้ย วันนี้รถไถไม่ได้ออกงาน ไปแต่แมคโครค่ะ ทุกคนค่ะ คูโบต้า 6240 SUH แต่ออกมายังไม่ได้ขับเลยเนี่ย ไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านสักที คันนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง รถไถ รถไถ